สวัสดีครับนี่คือกล้าผักหวานป่า ผักหวานป่าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่มีอายุหลายๆปีนะครับ ปลูกทีเดียวได้กินหลายครั้ง ซึ่งผักหวานป่าเป็นผักที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูง ราคาก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เราเอาเมล็ดผักหวานป่ามาแช่น้ำหนึ่งคืน แล้วก็มาเพาะในกระบะทรายประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ รากของผักหวานป่าก็จะงอกประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเอาเนี่ยฮะเอามือดึงขึ้นมาก็จะได้รากผักหวานป่า อันนี้อยู่นานไปหน่อยรากก็เลยขดนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเอาเอ่อผักหวานป่าที่เราได้เนี่ยไปปลูกลงดินนะครับ ซึ่งผักหวานป่าก็เป็นพืชที่เกิดในป่านะครับ มีความทนทานต่อสภาพอากาศ วันนี้เราจะเอามาปลูกในบ้านกันครับ